ที แอนด์ ซี นำ Baseus อุปกรณ์เสริมสมาร์ทแกดเจ็ต ลุยงาน Thailand Mobile Expo 2024 เปิดตัวพรีเซนเตอร์ “กลัฟ คณาวุฒิ” คนแรกในประเทศไทย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ บริษัท ที แอนด์ ซี จำกัด ผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายสินค้าประเภทอุปกรณ์เสริมอิเล็กทรอนิกส์รายใหญ่ในประเทศไทย ล่าสุดได้รับความเชื่อมั่นจาก Baseus แบรนด์อุปกรณ์เสริมสมาร์ทแกดเจ็ตชื่อดังระดับโลก ที่จำหน่ายกว่า 100 ประเทศ มากกว่า 13 ปี ให้เป็นผู้ทำการตลาดและตัวแทนจำหน่ายเจ้าเดียวในประเทศไทย จัดงาน Baseus Beyond Exposure งานเปิดตัวแบรนด์ Baseus พร้อมแนะนำสินค้าไฮไลท์ และเปิดตัวพระเอกหนุ่ม “กลัฟ คณาวุฒิ” เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกในประเทศไทย ด้วยลุคหล่อเท่ทันสมัย ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ในงาน Thailand Mobile Expo 2024 ณ Exhibition Hall 56 ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์
เป็นครั้งแรกนะครับที่ Baseus เราเนี่ยครับมีการเปิดตัวที่ประเทศไทยเป็นครั้งแรกนะครับผมแล้วก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแจ้งให้กับทุกๆท่านทราบว่าเราเป็นแบรนด์อะไรมาจากไหนและทำอะไรอยู่ ส่วนใหญ่กลุ่มหลักๆของเราที่มีณวันนี้นะครับจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับ audio เป็นหลักนะครับซึ่งก็ได้น้องกลัฟเนี่ยครับมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับแล้วก็ ค่อนข้างเหมาะสมมากๆ เนื่องจากไลฟ์สไตล์ของน้องเขาเนี่ย ถือว่า match กับแบรนด์ Baseus มากๆ เนื่องจากของเราเนี่ยครับเป็น แบรนด์ที่เน้นกับเน้น based on user อยู่แล้วนะครับไฮไลท์ของงานวันนี้ก็จะมีการเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยเลยนะครับผมแล้วก็ หลักๆก็จะเป็นการเปิดตัว product ที่เราเน้นว่าเราจะไปในทิศทางไหนทำให้ลูกค้ามั่นใจ แล้วก็ยิ่งได้น้องกลัฟมาด้วยเนี่ยยิ่งมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยครับของเรามีตอบโจทย์ทุกเพศทุกวัยเลยนะครับ มีทั้งแบบสปอร์ตนะครับ แบบครอบหู หรือว่าจะเป็นแบบตัวคลิปที่มีดีไซน์ที่ แล้วแต่คนจะชอบเลย เราเลือกมาให้ครอบคลุมมาก
ครับ
ครับอย่างที่แจ้งไปนะครับน้องกลัฟด้วยมีไลฟ์สไตล์ที่ lively นะครับ แล้วก็ มีแฟนคลับที่น่ารักมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นแบรนด์ Baseus เนี่ย จึงเลือกน้องเข้ามาเพื่อให้ช่วยผลักดันแบรนด์ Baseus ของเราให้
โอ้ดีใจดีใจมากขอบคุณพี่พี่ Baseus มากๆครับผมที่ให้เกียรติผมได้มาทำหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของประเทศไทยด้วยสำหรับแบรนด์ Baseus นะครับผมก็ดีใจมากๆแล้วเอาจริงๆด้วยไลฟ์สไตล์ของผมอย่างที่พี่เขาได้บอกว่าในช่วงนี้ผมอาจจะ หมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงค่อนข้างเยอะ แล้วเราอาจจะมีโอกาสได้ใช้หูฟังบ่อยทางไลฟ์สไตล์หรือว่า เราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยครับผมทางแบรนด์ Baseus ก็มี smart gadget ที่ค่อนข้างจะตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตัวเรามากๆพอสมควรเลยครับถ้าบ่อยช่วงนี้ก็เอาเป็นตัวที่ผมห้อยเลยครับเป็น Bowie H1i ตัวนี้ครับผมเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือช่วงนี้ผมค่อนข้างจะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเพลงไงครับผมทั้งทำเพลงหรือว่ามี fan meeting อะไรอย่างเงี้ยนำเพลงของคนอื่นมาร้องเราก็ต้องฟังเพลงของ ของเราหรือว่าของพี่ๆคนอื่นด้วย เราก็เลยต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับเพลงค่อนข้างเยอะ สำหรับตัว Bowie H1i ตัวนี้เขาจะมีระบบตัดเสียงรบกวนด้วย มันเลยทำให้เราสามารถโฟกัสกับเพลงได้แบบ 100%ด้วยครับ ใช่ก็ดีใจพี่แฟนคลับผมน่ารักทุกๆครั้งอยู่แล้วครับผมไม่ว่าจะไปทำงานประเภทไหนพี่ๆเขาก็คือพร้อม support ทุกๆอย่างเลยครับผมน่ารักมากๆขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ
จริงความคาดหวังของเราต้องการให้ คนไทยนะครับรู้จักแบรนด์ Baseus แล้วก็หลักๆเลยคืออ่าน ชื่อ Baseus ได้ถูกต้องนะครับผมแล้วก็มีน้องกราฟเข้ามาช่วยเป็นคนเป็นกระบอกเสียง
<laughs> อ่าครับ
ที่ใหญ่มากๆด้วยนะครับก็ทำให้ทางแบรนด์เราเนี่ยเป็นที่รู้จักได้แน่นอน
ผม ยินดี ยินดีครับ
นี่คือคาดหวังแค่นี้เลยแค่นี้เลยนะครับ ในงานนะครับก็จะมีโปรโมชั่นคือซื้อสินค้าชิ้นแรกนะครับผมลด 10% 2 ชิ้นขึ้นไปลด 25% อันนี้ ทุกบูธทั้งงานลด ประมาณนี้เลยใช่ แล้วก็ Product ที่เราเลือกมาเนี่ยก็เป็น Product ที่เราเพิ่ง present ไปกันไปเมื่อสักครู่นี้ Baseus อ่านว่า Baseus นะครับผมแล้วก็ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนึกถึงหน้าน้องกัฟไว้นะครับของเรา Baseus มีน้องกัฟ
<laughs> ครับผม
เอกันโอเค
ครับผมก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับใครที่ไลฟ์สไตล์นะครับผมชอบดูหนังฟังเพลงเล่นเกมนะครับผมเรียกว่าตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ทุกคนมากๆเลยนะครับผมเนี่ยก็ขอฝากแบรนด์ Baseus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
เดต้านิวครบสดทุกข่าว